วันนี้เราจะไปเที่ยววัดสาขลากันค่ะ เดินเข้ามาในตัววัดก็จะเห็นพระสังกัจจายน์องค์ใหญ่เด่นสง่าเลยค่ะ และเดินไปอีกนิดก็จะเห็นเจดีย์เอียงที่เก่าแก่มากกว่า 200 ปี ที่นี่มีปลาสวยๆให้ชมกันด้วยนะคะ สีทองเหลืองอร่ามเลย แถมยังมีเจ้าถิ่นตัวยักษ์อีกด้วย ดูสิน้องใหญ่มาก เดินเข้ามาอีกนิดก็จะมีปลาเต็มเลยค่ะ กระซิบว่าที่นี่มีตลาดด้วยนะ แต่ลืมถ่าย และที่นี่ยังมีท้าวเวสสุวรรณให้มาขอพรด้วยนะคะ ซึ่งเทพองค์นี้คนนิยมขอพรกันเยอะมาก โดยเฉพาะเรื่องการป้องกันภัยอันตราย ความสำเร็จ การเงิน การงาน โชคลาภ เมื่อขอพรแล้วเราก็เอาผ้าที่เขียนชื่อไปผูกไว้ที่กระบองของท่านเทพเลยค่ะ แล้วก็ไปไหว้บูชาพระพุทธชินราชกันต่อ ท่านจะช่วยเรื่องความสำเร็จ การเงิน การงาน การแคล้วคลาดปลอดภัย และเมตตามหานิยมค่ะ นอกจากนี้ยังมีพระพุทธรูปปางต่างๆ ให้กราบไหว้กันอีกเพียบ เรียกได้ว่ามาที่วัดเดียวครบจบเลยค่ะ จากนั้นเราก็ไปลอยบัวเพื่อความเป็นสิริมงคลกัน อยากจะบอกว่าน้ำใสมาก แถมที่นี่ยังมีลูกนิมิตรูปเอกให้กราบไหว้กันด้วยนะคะ พระธาตุประจำปีนักษัตรต่างๆ ก็มี ทุกคนสามารถไปไหว้ประจำปีของตัวเองได้เลย แถมสายมูก็ยังพลาดไม่ได้อีกค่ะ อันดับแรกเราต้องไปไหว้พระพิฆเนศก่อน อันนี้ลืมไม่ได้เด็ดขาด จากนั้นเราก็มาไหว้พระตรีมูรติค่ะ ท่านช่วยเรื่องการเงิน การงาน สุขภาพ แล้วก็ความรักค่ะ และใครที่อยากจะสมหวังกับความรัก อยากเจอเนื้อคู่ อยากให้ความรักราบรื่น ก็ต้องไม่พลาดที่จะไปขอพรกับท่านเลยค่ะ และที่นี่เป็นที่ที่เราชอบมากเลยค่ะ น้องตุ๊กตาทำการเกษตร ถ้าใส่เงินเหรียญ 10 ลงไปน้องก็จะขยับได้ด้วย ทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยค่ะ ใครไปวัดสาขลาก็อย่าลืมไปเรียนรู้วิถีชีวิตการทำนาเกลือ การปลูกข้าวกับน้องๆนะคะ ก่อนกลับเราก็ไปขอพรกับหลวงพ่อโตกัน ใครไปวัดสาขลากันแล้วมาแชร์กันหน่อย